อ่ะ ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผม Nice ComFord นะฮะ วันนี้ได้อยู่ในเกม Ragnarok Online ตอนนี้เราก็อยู่กับตัว อาโคนะฮะอาโค เวล68ละ Job50ครับผม วันนี้ก็จะไปเปลี่ยนเป็น Priest ไปเปลี่ยนเป็น Priest กันนะครับ ก็เมืองที่เปลี่ยน Priest ใช่ไหมก็คือเมืองพอนเทล่าครับเมืองแรกเลยนู้นพอนเทล่าครับตอนนี้ผมอยู่คอมมานโดนะฮะ มาดูดเวล ตัวพ่อค้าอยู่ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยน Priest กันนะครับผม อ่ะ ไปกันที่เมืองพอนเทล่าเลยครับตอนนี้ผมอยู่คอมมานโดใช่ไหมมันก็ต้องถ้าจะไปพอนเทล่ามันก็ต้องคุยคาฟ้าผ่านมันต้องไป ผ่านมอลล็อกไงกลับไปที่มอลล็อกก่อน ตอนนี้พอเราถึงมอลล็อกแล้วใช่ไหม ใครที่อยู่พอนเทล่าก็รอก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาไปเปลี่ยนอาชีพ Priest ที่นู่น ก็ตอนนี้ผมอยู่มอลล็อกเดี๋ยวผมไปพอนเทล่าครับผมก็ถ้าใครอยู่มอลล็อกก็เดินขึ้นมาครับหาคาฟ้านี่ คาฟ้าจะอยู่แถวรูป กระเป๋าตรง ล่างล่างหน่อย ก็คุยกับคาฟ้าเลยครับ บริการวาร์ป ไปที่เมืองพอนเทล่า มาครับผมพอนเทล่า พอนเทล่าก็คนจะเยอะหน่อยนะเพราะว่าเขามาขายของกันที่นี่เต็มเลยโอเค ก็พอเราอยู่พอนเทล่าแล้วใช่ไหม ให้เราเดินไปมุมขวามุมขวาจะมีโบสถ์อยู่นะฮะให้ไปที่โบสถ์นั้นเลย เดินไปเลยครับผม เดินไปเลย ตอนนี้ก็อยู่กลางเมืองพรแล้วนะฮะตรงน้ำพุแล้ว ออกขวาก็ได้ครับ ออกขวาก็ได้นะ แล้วก็เดินขึ้นมา ออกขวาเสร็จเดินขึ้นมานะครับผม เราจะอยู่ตรง อยู่ไหนเนี่ยตอนนี้อยู่ไหนบ้าเนี่ยจะมีทางแยกตรงเนี้ย เดินออกมาเลยครับ เดินมาอย่างนี้ เนี่ยโบสถ์จะเป็นงี้มันจะมีทหาร โบสถ์จะเป็นอย่างนี้นะฮะมันจะมีทหาร ยืนอยู่หน้าโบสถ์ ชื่ออะไรเนี่ยเปโกเปโก้เทรนเนอร์ ทหารคนนี้น่าจะเป็นที่ว่าเช่านกครูเซเดอร์ด้วยมั้งผมไม่แน่ใจ ก็เข้าไปในโบสถ์เลยครับ พอเข้ามาในโบสถ์แล้วนะฮะก็ให้ออกซ้ายนะฮะมันจะมี warp ซ้ายอยู่ เข้าไปทาง warp ซ้ายเลย ก็คือ พอถึง warp ซ้ายใช่ไหมเราก็เดินตามทางขึ้นมาแล้วครับจะมี High Priest นะฮะ High Priest อยู่นะฮะให้เราคุยกับ High Priest เลย ก็คือเงื่อนไขก่อนบอกเงื่อนไขก็คือถ้า job 50ใช่ไหมเราสามารถเปลี่ยนเป็น Priest ได้เลยโอเคนะ พอ job 50แล้วก็เปลี่ยนเป็น Priest ได้เลยจะได้ไม่ต้องไปหาของไม่ต้องไปเสียเวลาตรงนี้นะฮะคุยกับ High Priest เลย ข้ามาที่นี่เพื่อจะเป็น Priest ท่านต้องการเป็น Priest หรือโอเค โอเคต้องลงทะเบียนเสียก่อนลงทะเบียนเลยไหมใช่ข้าต้องการทดสอบเดี๋ยวนี้จะมี job 50ทำดีมากนะฮะ โอเค โอเคครับผม Enter รัวๆก็ได้นะ โอเค ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น Priest เรียบร้อยแล้วโอเคก็ status ตามนี้ครับผม Priest ผม ไว้ยืนแบบเวลาแบบเล่นสองจอไงก็แบบ status ก็จะประมาณนี้ก็ ไม่อัพอะไรเลย อัพแต่ INT กับ DEX นะฮะเอ้ย อัพแต่ INT กับ VIT VIT ก็69นะฮะ INT ก็70ละก็ประมาณนี้ status ก็ประมาณนี้ของผมนะ skill ใหม่ก็มีนี่ skill Priest ที่ผม skill ตอนอะโคดิอะโคที่ผมอัพก็มี พวกพาวาร์ปใช่ไหม warp เนี่ย warp แต่ละที่แล้วก็ AB 10นะครับผมแค่นั้นแหละแล้วก็มี heal 10เหมือนกัน โอเคแล้วก็มีอะไรกันมี แอนเกลัสไอ skill เนี้ยเพิ่ม กระดิ่งอะสั่นกระดิ่งอะเนี่ย skill เนี้ยผมแค่บวก5ไงแค่5ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น Priest เรียบร้อยโอเคก็ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ พามาเปลี่ยนเป็น Priest สั้นๆไงเพราะว่า ปกติอะเวลาเราเปลี่ยนอาชีพใช่ไหม job 50มันก็ต้องมีทำภารกิจหน่อยแหละแต่ว่า Gravity เขาบอกว่า คนมันเยอะช่วงแรกๆผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นช่วงแรกๆหรืออาจจะเป็นไปตลอดนะก็คือมันก็ดีสำหรับคนที่ job 50ไง ก็ถ้าใครที่คิดจะเปลี่ยนอาชีพนะครับก็ อดทนอีกหน่อยรอให้ job 50แล้วค่อยเปลี่ยนก็ได้ครับมันจะได้แบบไม่เสียเวลามากนะ เพราะถ้าเรา job 40แล้วไปเปลี่ยนอาชีพเนี่ย มันจะเสียเวลามากเลยเราก็อดทนให้ job 50หน่อย แล้วก็ไปเปลี่ยนอาชีพครับผมก็วันนี้ก็พอแค่นี้ครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับผมครับ